เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
ใช่ดีนะใช่ดีนะ
เราไปลุย Overwatch กันนะเดี๋ยวเรามีคอนเทนต์ให้เล่นเนาะเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันในเกมดีเดียวดีกว่านะ ไป ไม่ spoil ฮะไปลุยเลย
ไปกันเลยครับ
A few moments later.
ไป ดูดิคนนี้ก็เล่นป่ะ โอ้ไม่เล่นว่ะไอ้ซับโอเคก็ได้อยู่
เล่นฟ้าเอาเฮ้ยไอคนที่แล้วด้วยทำลายของแท้เด็ด
หยอดไปหาตัวตูนหยอดไปก่อน ฟัง
นี่ทางนี้ทางนี้
มันจะมาทางนี้ทางเดียวใช่ไหม
โดนท็อกโดนท็อกโดนท็อก
ฮุกติดดีว่า ครึ่งหลอด ฟังนะ
ระวังระวังระวังนะครับ
ระวังระวังโอ้
พี่อาร์ตพี่อะไรพี่โอ
เฮ้ย
ล้างพี่
จะตายอะน่ะ
กูแหลก
เรียบร้อยอะ
เรียบร้อย
กูแหลก
ไม่
โอ้ยอ่ะ
โอ้แม่งเยอะมากอ่ะ <laughs> โอเคไม่ไหวเลยนะ
ป้อมด้วยอ่ะ
ปะ
ป้อมด้วยอ่ะ
ไม่ โอ้ซับกูแตก
อ่ะ
เออแต่หาไปเลยโอย
โอ้ตายหมดเลย
เออ
ชี่กูแหลก
ว่ะ
แหลก
<laughs> แล้วแตกพ่ายไอ้เอาไม่อยู่แตกพ่าย
โอยชี่กูแหลก โอยชี่กูแหลกเอ๊ะ
<laughs> เออเมื่อกี้เสียดายเลย
ไม่ทันล็อกมันยื้อไว้เฉย
เฉย
ยื้อเผื่อพี่โอหายแหลกพี่โอยังแหลกอยู่เลย
ไม่มันมีระยะทางอยู่ไม่เป็นไรเราเล่นระยะทางก็ได้ข้างบนข้างบน แรงมากหน้าสั่นเลยกู <laughs> หน้าสั่นเลย ท็อปย้อนท็อปย้อนตายเลยท็อป
มาท็อปยอน
ไอ้เหี้ยไอ้เตี้ยตายเลยไอ้เตี้ยแม่งตายเลย
ย้อนตาย โดนโซ่มรณะเข้าไปนี่ไงป้อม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 
มันซ่า
รับคมโซ่รับคมไอ้เหี้ย
เอ๊ะ โซ่รับหัวเดี๋ยวไม่ได้รับคม ฮุกโลทฮอก
สวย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 
โลทฮอกมันบินไปมันบินไป
ตามเลยพี่โอตามเลยตามเลยตามเลย
ตามเลยตามเลยตามเลยเฮ้ยมันคูเล่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลบแล้วลบแล้ว
ระวังระวังเพื่อนตายซับตาย
ลบไปช่วย
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่โดนอะไรอะ damage โดนอะไรวะ ไม่ไหวนะใจเย็นใจเย็น
เออกูจะตายแอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เลือดไม่พอเลือดไม่พอแหวกบอกเลือดไม่พอนั่นมันเสี่ยง ฮันโซ
ได้สินะ
ฮุกติด
ว่า ชน
จะตายแล้ว เครื่องแตกเครื่องแตก
แตกแล้ว แต่ดูด้วยโอ้สวยพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กันให้ผมกันให้ยิงไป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 
ดึงติดด้วยพี่ดึงติด พี่ดึงติดโอเคฆ่ามาได้ฆ่าได้ฆ่าได้มันตั้งป้อมมานะ
เอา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 
มาเคลียร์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 โอเค ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว โอเคโอเคพี่ไล่แล้วพี่ไล่แล้วไปเลย
You have my tank
ระวังระวัง
ไม่ได้ใส่
สวยสวยสวย
โอ้เอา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 
ออกมาออกมาออกมา
ดัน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 
ดันอะไรหรอเราต้องไอ้นี่นะ
ดันไปดันไปดันกลับไปดันกลับไป
เราต้อง เห็น
ดันกลับไป
ข้างบนข้างล่างข้างล่างข้างล่าง กีว่ามานี่มานี่มันหนีอยู่แล้วไปบันไล่บัน <laughs> ระวังโดนล้วงหลังนะ ท็อปยอนตาย
สวยพี่
ตายท็อป
สวยสวย
เออ
ยอนตาย
ตัวสายเดียดูด
โอยาชิโอยาชิ
ที่ว่าอยู่นู่นนะ
ดึงมันมาดึงมันมาดึงไอ้อ้วนมาพี่ดึงไอ้อ้วนมา
โอ้โหโซ่ไกลโซ่ไกลดึงไม่ถึง อันโซระวัง โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ยอุ้ย
เอาเหรอน้องเอาเหรอน้องเอาเหรอน้อง
เครื่องแตกเครื่องแตก นี่ไง
สวยพี่
สวย
สวยสวย
สวยได้หมดได้หมดได้หมดเดี๋ยวไล่เลยไล่เลย
ไล่ไล่ไล่พี่ไล่เลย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 
เอาเข้าไป
ไล่เลยไล่เลยไล่เลย สวยสวยสวย
สวย สวยสวยสวย
ป้อมป้อมป้อม
ใครรู้จริงวะ
โอเค
ตาย
สวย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  <laughs> เอ้ยทำไมทำมาเหมือนจะยื้อได้วะ <laughs> เอ้ยว่า
เออ
แหลกฮะ
ระวังระวัง
แหลกแล้ว
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งแหลก
โอยาชีกูแหลกแล้ว
เฮ้ยอย่าเข้าไปโอ้เข้าไปแหลก
เฮ้ยเข้าไป
พี่โอลึกไปพี่ลึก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 ้ลึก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 ตามไม่ทัน
แล้วเข้าไปข้างในโอ
คือ
ลึกไปลึกไปลึกไปเฮ้ยมันเนิบดิด
กูบังคับไม่ได้กูแหลก
ไม่
อ้าวไอ้เหี้ยกิวหมดห่วย
อุ้ย เรียบร้อยอ่ะ มันเนิบดิดพอดี โอ้โอ้โอ้ไม่ไหวเนี่ยตายหมดแล้ว โอ้เยอะมาก โอเคหลับไปหลับไปโอ้ไม่ไหวไม่ไหวต้องถอย ไม่ไหวไม่ไหว โอ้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 ไอ้นี่ทีมไอ้นี่ทีม ไอ้นี่ทีม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าตาย
พี่ต้องออกพี่ต้องออก เอาเลยจะเข้าไปทำไมเรามันเยอะ
ผมอยู่คนเดียวพี่ไม่มีใครอยู่เลยเมื่อกี้ออกไม่ได้เลยฮะไอ้รถฮอกมันเดารอดักผมอยู่
แล้วไม่ออกมาเราไม่ออกมาล่ะ โรดฮอก
ออกไม่ได้
โรดฮอกโอ้โหจะตายอ่ะ
พี่ต้องเอาไอ้รถฮอกก่อนพี่รอผมอยู่เลยไอ้รถฮอกอ่ะ
อย่า
ดึงได้เอาแม่งก่อนเลย
ผมเองเยอะมากโอ้ย เคลียร์ป้อมเคลียร์ป้อมโอเคป้อมแตก
สวยสวยสวย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันดันมันดันดันพี่ ฮุกติด ปล่อยล่าโอเค ไล่ไล่ไล่ท็อปยอนโอเค
ตายฆ่ามัน
ฮุก ฮุกนี่ไงหัวหลุดไป
เออสวย
คนลัดกูลัด
ลาอีกแล้วเฮ้ย
กูลัดไม่กับไม่คิวว่าลัดคิว
ไอ้กี่นาทีอะยื้อไว้อะไหวป่ะตองอะ
ตัวเหี้ยอะไรอยู่ฝั่งนี้วะ
นู่นนู่น โซจูน หลังหลังหลัง
ตัวจูนมานี่ดิ
ซอสโซจู
หลังหลังอุ้ยอุ้ยมันอยู่กันเยอะมันแอบหลังว่ะมันให้เราออกมาเว้ย
ตัวอะไรไม่ทราบ
โอ้โห
มาแล้วค่ะมาแล้ว
ท็อปยอนท็อปยอน สวย
ครับตัวอะไรกันไม่ทราบ
ฮุก นี่ไง โอ้โหแม่งไม่ตาย โอ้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  นั่นหน่อย
มอร์นิ่งค่ะมอร์นิ่ง
ฮุกติดนี่ท็อปยอนตายท็อปยอนตาย
สวยพี่ ไรฮะไรฮะไรฮะตายแล้วไรฮะตาย
ป้อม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 เคลียร์ป้อมมัน มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายมันแอบกันมันแอบซ้ายกัน
โอ้จะตายจะแตกคุณจะแตกไปเก็บเลือดก่อน
แอบซ้ายมันแอบซ้าย
เก็บเลือดมาดูคุณจะแตกแล้ว
ออกเลยเอ๊ะตีมาละ
เออ
ยื้อยื้อใจเย็นใจเย็นโอ้
โอ้ยโดนดึงโดนดึง
มา ฮุกติดมอยล่าตาย อันติพี่อันติมาแล้วพี่อันติมาแล้วมาเลยมาเลย
ฮอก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 สวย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 เดี๋ยวดักให้
กันให้ดูยันให้อยู่ โอ้มันเนิบดิดไม่
น้ำดีน้ำดี
อุ้ย
อุ้ยเกือบ
สุด
โอเค
แตก
รอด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 
สวย
ฮุกติด อือ
หน้านาตายโดนดัก
นิดเดียว
ไอ้นาเราโดนไอ้นาเราโดนไอ้นาเราโดนไอ้
โอเคสวย
เฮ้ยโซ
นาเราโดน
ไอนาโดนไอนาโดน
จูน
ตัวจูนตัวจูนตัวจูนออกตัวจูนตัวจูน
โอ้โห ฮุกติดตาย
โอเคมีคน
สวยพี่
ข้างหลัง
โอ้ยมันยิงพี่จะตายแล้วเนี่ย
ยิงไม่พักยิงไม่พักเลยเออคุณแตกกินเลือดกินเลือดเออ
โอเค กินเลือดกินอยู่กินอยู่
กินเลือด
โอ้โหอ้วนก็มา
ตู้วันพี่ตู้มัน
ไปดีกว่า อุ้ยฮุกติดตาย
ดีว่าล่วงเลย
ฮุกติดว่ะ แม่
เอาว่าเอ้ยคมว่ะคมว่ะคมว่ะ
เฮ้ยฮุกคมไม่ธรรมดานะโอ้ยเจียจีจีอ๋ออ๋ออ๋อ อ้อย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 
ไอจี
อ้อยโดนจี
ถอยวะ
ต้องถอยต้องถอยไม่ได้ไม่ได้
ไอก็จีไอจีไอจี
ต้องมาด้วยกัน ติดโล่ฮุกไม่ได้ ระวังระวังระวัง
พี่ตูนมีดูดป่ะพี่ไม่มีดีกว่าพี่ตูนไม่มีดูด
ไม่มีไม่มีโอ้มันอันตี โอ้ดันดันโอ้ดันโคตรไกลได้เลยมึงดันมาดันกลับไม่โกงดันมาดันกลับไม่โกง
กันให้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 
<laughs> ดันมาดันกลับไม่โกง
คนเล่นตาเดียว
ไล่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 
แล้วกูอติไปไหนวะน้าไอ้เหี้ยอติขึ้นแผนบนไอ้เหี้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรนะ ข้างบนข้างบนโซเยอร์ยิงฟรี
ไอติ
โซเยอร์ยิงฟรีข้างบน ดีว่าดีว่าอยู่ข้างหลัง
ผมไปไล่เองผมไปไล่ผมไล่เองผมไปไล่
อ้าว
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยนี่
ดีว่า
ได้
ผมไล่เอง
อย่าทำ
เลย
ผมไล่เอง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 ไอ้เหี้ย
เพื่อนกู โอเคดีว่าเครื่องหลุดเอ้ยมันเนิบดิด อู้ตายหลบไม่ทันตายเลยมา
บึ้ม
เฮ้ยยื้อได้อยู่นะเนี่ยจะไปเล่นไป
เอาเลยพี่เอาเลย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 ไป
ยื้อได้ยื้อได้ยื้อไว้ยื้อไว้
สวยสวยสวยมีคนดันรถมีคนดันรถ
กำลังไปกำลังไป เออตายหมดเลยตายทีละคนสองคนมา
ใครอยู่รถเลยอ่ะเดี๋ยวผมไป
มาแล้วค่ะ
อืม
ลากเวลเลือดกูเหลือ 40ปี
อืม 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 อืมไป
สวยงามมาพี่น้อง
อืม โอ้ระวัง
มาดูใครดู
อุ้ยมันเอาอมตะมานะระวัง
ดีว่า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 มาดีว่ามามันชุบมันชุบ
ทุบไล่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมเองไอ้เจี๊ยเดี๋ยวผมเล่นเอง
มันเอาเมอร์ซี่มานะ ในรู้ในรู้ในรู้
สวย
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
อมตะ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 
ฮุกติด ฮุกติดอมตะอมตะโอ้โหไม่ตายว่ะ
ตาอ้าวโอ้เอา
ไป
เฮ้ยสวยสวยสวย ต้องฮุกตัวหลังอ่ะพี่ต้องเล่นฮุกตัวหลัง ไปไปไล่ไปไล่ไป พี่มีอันติแล้วนะระวังหลังหลังหลัง เอ๊ะ อัดอัดอัด ลูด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 โอเคเครื่องแตกมันเครื่องแตก
รูดซับ รูดซับรูดซับอะหุ่นทับแม่งเลยเหี้ย
สวยสวย หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า Reaper Reaper สวยมากดูสวยดูสวยโอ้มันล่องหนอยู่
เปอร์ ตาย
นี่ไงหุ่นทับเหี้ยหุ่นทับ
มันล่องหนอยู่ อยู่หลังอยู่หลังไปไปเออสวย
ไป
เฮ้ยจะไปเล่นว่ะเฮ้ยจะชนะแล้ว
เอ้ยเมอร์ซี่
ชุบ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 ผมไล่เองผมไล่เอง
จะชนะแล้วอีกนิดเดียวทุกคนนิดเดียว
อะไรชุบอะไรไอ้นี่ตายเบอร์ซี่ตายเบอร์ซี่ตายแล้ว
นิดเดียว สวย ฮุกติด นี่ปิดท้ายปิดท้าย
ไป เออสวยพี่สวยสวยเหี้ยแล้วพี่โอไปไหนวะพี่โอไปแดกไอ้เหี้ย
วู้ <laughs>
พี่โอให้เขาเอาไปไหนวะจะดันไปไหน
เฮ้ยมัน overtime มัน overtime
เอาหมูไปแดกเอาหมูไปแดกตัวเดียว
มันมีคนอยู่มันมีคนอยู่
กูไปแดกไกล ดีว่าดีว่าดีว่าวิ่งอยู่วิ่ง
ที่ว่าแม่งอยู่โอ้โห Reaper พี่จะตายแล้วเนี่ยโอเค
น้ำดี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 ชนไว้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 พี่โอ
บ้าง
เฮ้ยสวย ยังอยู่นะมันยังอยู่มันยังอยู่โอเค
โอเค
โอ้รอดว่ะ
จบแล้วน้องจบแล้วน้อง
เฮ้ยธรรมดาที่ไหนอะนะ แม้จะไม่ได้ทีแทง5ก็เหอะแต่ไม่เป็นไร
ลงไปนอน
เพื่อนนี่แทงกันไม่แทงกันเหงื่อแห้งกันนั้นเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันทิวจน 15,000พี่มันทิวไป 15,000
เพื่อนฮิวจนเหนื่อยอะ
อ้าวติดพับตาย
เฮ้ย
ทิวไป15,000
ไปดูดิได้ครับจังหวะไหนวะ แกเอาได้จังหวะนี้เหรอ เหยียบใครวะ <laughs> เมื่อกี้เหยียบท็อปยอนเหรอเหยียบท็อปยอนตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็ไปไล่
ไม่ได้เหยียบ
แกแห้งไป
พูดหน่อยเพื่อนพูดหน่อย
go
มาเร็ว มาก
go let's go
โอ้โหเร็วมากเลย
เพื่อนบูทความเร็วให้ กันแสงมาแล้วนะ ฝั่งนู้นแทงคนเดียวนะ
ป้าอย่าไปใกล้
DPS แล้วก็ฮิว2 ระวังระวังปั๊บมันโดดอยู่ข้างบนหัวพับอ่ะอยู่บนหัวพับอ่ะ
เปอร์ริปเปอร์ เปอร์ริปเปอร์ริปเปอร์ เฮ้ยอมตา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 ตายอมตาตาย
อุ้ย มีไอ้อ้วงไอ้อ้วง ไอ้อ้วงโอเคสวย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 
อมตาตายแล้วนะสับตายแล้วสับตายแล้ว
โอเคโอเค อ้วงอ้วง
เหลือแท็ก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 ไอ้
อ้วงจะตายอ้วงจะตายโอเค
ตาย
อ้วงตายแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรอยู่บนวะตัว
เฮ้ยป้าข้างหลัง
ไหน
เหี้ยอะไรอยู่บน
ไหนขบวนขบวนมีฮุกติด
โอ้ย
นี่ไงฮุกติดฮุกติด
สวยพี่สวยสวยสวย
สวย
ฮุกติด
ข้างบนมีบนดีข้างบนมีเอาละโตจู
ขบวนขบวน โอ้โหไอ้นี่ก็มี ฮุกติด ลงมาไอ้หนูลงมา
ตาย
ลงมา ฮุก
อมตาอมตาเอาปั๊บตายหาไปแล้วอมตา
ไม่
หลัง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 
สวย
ไอ้อ้วงไอ้อ้วงไอ้อ้วงระวัง อ้วงมาอ้วงมา
เออ ริปเปอร์อยู่ข้างบน
ไหน
อยู่บนไหนวะข้างบนนั่นเหรอเรียบร้อยเรียบรถฮอกบอลหลุดเลย
<laughs> เรียบร้อยอ่ะเอ้ย ใจเย็นใจเย็นอย่าไปเล่นหน้าบ้านเขาไอ้นี่พูดไปไม่ได้การกำ
ไล่ใจอดีตายเลยไปไล่ใจไป
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องไปเล่นหน้าบ้านเขา ให้เขามาให้เขามาให้เขามาเรากันที่ดีกว่า ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ช้านะช้าระวังระวัง
ฮุกติด นี่ตาย เอาหมดขวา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 
ไปแล้ว
ขวา Tracer Tracer
ตายแล้ว
เลเซอร์
โอ้แล้วจับยากเลย Tracer เนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยแม่ง
ฮุก
โอ้โดนเทเซอร์อ่ะ
ระวังระวัง
เทเซอร์มา
ไม่ Tracer ละลายอ่ะโอ้ Reaper อีก ไม่
เปอร์นี่ตัวน่ารำคาญของแท้เลย
ฮุกติด ตาย
สวย
ตาย
สวยพี่สวย
แต่อ้วงอ้วงอ้วง
กำลังไปครับกำลังไป
อ้วงระวังระวังอ้วงระวังอ้วง
ระวังจะล่วงนะพี่ระวังจะวูบ
ไหวอยู่ไหวอยู่จะตายน่ะ
เทเซอร์หลังเทเซอร์หลังเทเซอร์หลัง
ตายสวย นี่ไง Tracer หลังตัวหมุนไปเลย
เอา อะไรวะเกิดอะไรขึ้นเทเซอร์
ตัวหมุนไปเลย
ไป
เกิดอะไรขึ้นวะ
ใจโลกเพื่อชัยชนะ
เอาไปไหนไปไหนเอาแดดไปไหนเอาบิวว่า
เอาบินไปเลยเอาบินไปเลย
<laughs> อะไรวะ เดี๋ยว
บินไปเลย
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ไม่รู้
พี่เมื่อกี้มันจะสไลด์เข้าหาพี่แล้วพี่ก็ดึงกลับมาเว้ย
เอาอุตสาห์จะตายแล้วอุตสาห์เราจะตายแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย Reaper ข้างบน ฮุกอ้าวกูติดใครเนี่ยฮุกติดใครอะ โอ้ยมันได้มันได้โอ้ตายหมดเลยอะ
เอา
ได้
โอ้
ไป
นี่ไง Tracer มึงเร็วกว่า
เว้ยโดนด้วย
อ้าวเปอร์โดนคนเดียวไอ้เหี้ยจบแล้วไอ้เหี้ย
เร็วกว่าโซ่พี่หรือเปล่าไอ้น้อง เฮ้ยตะอ้วง
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ตะอ้วงดันดันดันลงดันลงเหวไปเลย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยสวย
ไปกลับขึ้นไปกลับขึ้นไปกลับขึ้นไป
ดันลงเหว กลับลงไป
เวน
ไปเลยเอานี่ใครเดี๋ยวเอาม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 านี่มานี่เอากลางไม่โดนไปโจ ลุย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  อันนี้มันเป็นรูตรงกลางปะหรือเรื่องไงวะอ๋อขอบอ่ะเอ้ยรูตรงกลางอะรูตรงกลางยึดบ่อยึดบ่อ
ใช่โลกา เล่นโลไปเล่นโล
อุ้ย
โอ้ยเอโค
มันเอาไอโก้มา
จังแรดจังแรดจังแรดมีจังแรดด้วยนะ
ระวังระวัง มันแอบหลังอ่ะ
วาง
ริปเปอร์หลัง
ไหน
โอ้จะตายเฮีย
ไม่เห็น มันตอดอ่ะเอ็กโคมันตอดอ่ะ
นี่
อุ้ย
พี่โอริสาพี่มาโอริสามาโอริสามา
โอ้โอ้โอ้ แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปดิจ้า
โอ้โหไม่ติด
โอริสาไม่โดน
มา
อ๋อโอเคกูตาย
ระวังระวัง
ป่วยเหอะ
โอ้ย Reaper Reaper เล่นพี่อยู่ Junkrat Junkrat อุ้ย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 ว้าโดน Junkrat ยิงตาย Junkrat อ่ะ ไอ้นู้นแม่งเล่นภาคอากาศ
โอ้ยโค้ผมต่อยได้ตลอดนะพี่มันบิน
เอาเลย อ้าวไอ้
นี่ไงลงเหวไป
โย
Junkrat
ลาก่อน
เอ้ลงเหวไป
เรียบร้อย
ลงเหวไป
ลิงกูโดนเลยลิงกูโดนเล่นแล้วลิงกูโดนลูกผม
มาเข้านะ โอ้ครับโอ้เฮียแล้ว
โอ้ยโอ้ย เห็น
ลิงผมดูลูกผม
ลงเหวไปโอริสา
วี
นี่แหม่เลยโอ้โหเจ็บมากเอ็กโคแม่งยิงแรงมาก
ริปเปอร์ริปเปอร์ริปเปอร์โอ้ยริปเปอร์อ่ะ
เอ็กโคยิงแรงพี่อยู่ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง เย็นเย็น รอทีมมาก่อน
ริปเปอร์นี่อ่ะ ลิงโดดไปแล้วลง
โอ้ยโดด
ไป
เหวชัวร์
ไประวังลงเหวนะ
ลงเหวชัวร์
<laughs> ลงดีๆโดดดีๆนะ ลงเหวไป Reaper <laughs> โอ้ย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 ว้าตาย
เรียบร้อย เรียบร้อยอ้วนตายอ้วนโดนลูกคม
ตายดิไม่ไหวว่ะ
อ้วนโดนลูกคมเมื่อ
โดนยิงอ่ะเอ็กโคมันแรงมาก พี่เมียนติแล้วนะ
มันดูมันก๊อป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 
เออซาเลีย
เอาไก่ มาแล้วไปเดอะโฮระวัง
พอเลยโฮพอเลยโฮ
ตายเรียบร้อยอ่ะไป
เรียบร้อย
ไปถ่วงให้
หมด ไปหมด
เปิดริปเปอร์ริปเปอร์
โอ้โหกูไม่ได้ว่ะ เฮ้ย
โอ้โห
มึงมาตรงโทงเลยเหรอมาตรงโทงเลยเหรอ
ยิงงั้นอย่าไปยิงสู้มันพี่อย่าไปยิงสู้มัน
ไปไหนวะ อุ้ย แม่ง โอ้โหกูไม่ได้ เทปมีโอ้ย
โอ้ย
เทปมี ยิงสู้ไม่ได้แม่งปืนแรงกว่า พี่ต้องยิงระยะประชิดอ่ะ
เฮ้ยริปเปอร์อยู่ข้างหลัง
พี่เล่นไม่ได้ว่ะ
มันนี่เอาสามโดนไปโดนไปโจเขียว
อ้าว
ล่วงไปลงล่วงไปเอ้ยโอทามโอทามเข้าเร็วเข้าเร็ว
หมดแล้ว ไอ้เหี้ย
เอ้ยล่วงหมดเลยล่วงหมดเลย
โจเขียว ลงเองหมดเลย
สวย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 เอ็ดกี้
ริปเปอร์ริปเปอร์
มันนี่
ไอ้ Reaper อยู่นี่ Reaper
พวกเวนมันนี่
เออไล่ริปเปอร์อยู่
อยู่ข้างหลัง ไล่เลยไล่เลยเดี๋ยวผมไปยึด
เอาลงเหวนะ จุดขายขับนี่ไง
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคไปไล่เขาล่วงเหวเองอะหนู
นี่ไงขาย ไม่เนี่ยขายขับไม่เนี่ยแหละขายขับ
<laughs> เมื่อกี้ลิงโดดไปไหนดิงโดดเลยป้ายอะ
โดน เปล่าอยากไปเล่นทะเลไงเลยโดด
เขาไม่ได้ทะเลแล้วลงยาวเลยทีเนี้ย
อ๋อ อย่าลงเลยอย่าลงน้ำอ่ะพี่ลิงอยากเล่นน้ำ
แรงมาก เจ็บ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 
โอ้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 
เจ็บเจ็บเอ็กโคเนี่ยล่วงสวย ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ แอนนาเมียนนะข้างๆ Reaper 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 จะตายแล้วไล่เลยไล่เลย ได้ปะ สวย เฮ้ย
ตายหมดเลยเยอะตายหามเลยเยอะ
เฮ้ยตายหมดเลยว่ะเอาเรื่อง
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้
เออสวย
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
ไม่รู้ไม่รู้
จักเกอร์ควีน
<laughs> เมื่อกี้ตอนแรกเหมือนจะแพ้นะ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> มันจะแพ้เมื่อกี้เหมือนจะแพ้นะ
ไอโอริสา
ธรรมดาที่ไหนอะ
ฝั่งนี้
นี่ไง
ไอ้ฝั่งนู้นนี่หว่า
เอาไม่ใช่ไม่ใช่คนละคน
ฝั่งนู้นได้แทน
ฝั่งนู้นได้อดเตะโก
เอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเราชนะถือว่า success นะการเล่นแทง
เออ
<laughs> โอ้ดันหมดเลยตรงเหวหมดเลย อ้าวแล้วนี่เอามาจากไหนเนี่ยมันนิ่งเลย
ไม่เรียกหุ่นไม่ทันเลยบ้าผมเรียกก็ได้นะผมเรียกหุ่นอยู่เว้ยพี่
ปั๊บ ปั๊บ
มันเรียกไม่ทันไม่โดนยิงตายก่อนเนี่ย
เดี๋ยวไปดันนั้นหน้าแหกก่อนโอเคไม่เป็นไรฮะวันนี้พอเบาพอสนุกสนุกไปได้เล่นคอนเทนต์
โอ้โห ใช่เรื่องราวดีๆเวอร์
เปล่าคอยบอกเรา
ถึงจะไม่ใช่แทงห้าแต่ก็ไม่เป็นไรฮะแม่งโคตรสุดเลย
ใช่ฮะเพราะเรามีแค่สองสี่คนเองนั่นแหละ
โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอเดียเล่นอาหารยังไงจะไว้เจอกันนะไปแล้วพอก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะกดติดตามได้เลย
บ๊ายบาย